ขับถ่ายให้เป็นเวลา เคล็ดลับปรับระบบให้ตรงเวลาและไม่ท้องผูก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขภาพเข้าใจง่ายครับ คุณเคยไหมครับ ตื่นเช้ามาแต่ไม่อยากเข้าห้องน้ำท้องอืด แน่น รู้สึกอึดอัดทั้งวัน จริงๆ แล้วการขับถ่ายให้เป็นเวลาเป็นหนึ่งในสัญญาณของคนสุขภาพดีครับ เพราะร่างกายเรามีนาฬิกาชีวภาพ หรือ body clock ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ รวมถึงลำไส้ใหญ่ด้วย ถ้าเราฝึกให้ร่างกายขับถ่ายตรงเวลา ระบบย่อยอาหารจะสมดุล ของเสียไม่ตกค้าง และผิวพรรณจะสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมบางคนถึงถ่ายยาก เวลาไหนเหมาะที่สุดในการขับถ่าย และวิธีปรับระบบให้ถ่ายทุกวันตรงเวลาแบบธรรมชาติครับ ส่วนที่ 1 ทำไมขับถ่ายให้เป็นเวลาถึงสำคัญ การขับถ่ายไม่ใช่แค่เรื่องสบายท้อง แต่มันคือระบบกำจัดของเสียที่สำคัญที่สุดของร่างกาย ลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ดูดน้ำกลับเข้าสู่ร่างกาย ถ้าของเสียค้างนานเกินไป น้ำจะถูกดูดกลับมากเกินทำให้อุจจาระแข็ง ถ่ายยาก และเกิดการหมักหมม ของเสียที่ตกค้างอาจปล่อยสารพิษย้อนกลับเข้าสู่เลือด ส่งผลให้เกิดอาการเช่น ปวดหัว ผิวหมอง อารมณ์แปรปรวน ภูมิตก ดังนั้น การขับถ่ายตรงเวลาในแต่ละวัน คือวิธีดีท็อกซ์ร่างกายที่ปลอดภัยและได้ผลที่สุดครับ ส่วนที่ 2 รู้จักเวลาทองของลำไส้ใหญ่ จากหลักแพทย์แผนจีนและแพทย์สมัยใหม่ตรงกันว่า ช่วงเวลาตี 5ถึง7โมงเช้า คือเวลาทำงานของลำไส้ใหญ่ ในช่วงนี้ลำไส้จะบีบตัวเพื่อขับของเสียออก ถ้าเราลุกจากเตียง ดื่มน้ำอุ่นและเข้าห้องน้ำในช่วงนี้ ร่างกายจะค่อยๆ สร้างนิสัยขับถ่ายตรงเวลาเอง เคล็ดลับ ให้ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วหลังตื่นนอนทันที นวดหน้าท้องเบาๆ ตามเข็มนาฬิกา 2-3 นาที แล้วนั่งเข้าห้องน้ำทุกเช้า แม้ยังไม่อยากถ่าย ร่างกายจะเรียนรู้และค่อยๆ ปรับระบบเองภายใน 1-2 สัปดาห์ครับ ส่วนที่ 3 5 เทคนิคฝึกให้ขับถ่ายเป็นเวลา 1. ดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำคือกุญแจสำคัญที่สุดในการทำให้อุจจาระนุ่มและขับออกง่าย ดื่มน้ำ 6-8 แก้วต่อวัน โดยเฉพาะหลังตื่นนอนและก่อนนอน 2. กินผักผลไม้ทุกมื้อ ไฟเบอร์ช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวเป็นจังหวะ ผักใบเขียว ผลไม้ไฟเบอร์สูง เช่น มะละกอ แอปเปิ้ล กล้วย อย่าลืมกินแบบสดหรือไม่ผ่านความร้อนมากเกินไปนะครับ 3. เคลื่อนไหวร่างกายทุกวัน การเดิน วิ่งเบาๆ หรือโยคะ ช่วยกระตุ้นลำไส้ หลังอาหารให้เดินเบาๆ 10-15 นาที เพียงเท่านี้ระบบขับถ่ายก็ทำงานดีขึ้นครับ 4. นอนให้พอและนอนตรงเวลา ถ้านอนดึกลำไส้จะไม่ได้พักและซ่อมแซมทำให้เช้าวันต่อมาสัญญาณขับถ่ายหายไปครับ ควรนอนก่อน 5 ทุ่มและตื่นช่วง 6 โมงเช้า 5. ฝึกเข้าห้องน้ำเวลาเดิมทุกวัน แม้วันแรกจะยังไม่ถ่าย แต่ให้ฝึกนั่ง 5-10 นาที ร่างกายจะจดจำเวลาและเริ่มตอบสนองตามนาฬิกาชีวภาพครับ อย่าฝืนกลั้นอุจจาระเด็ดขาดนะครับ เพราะจะทำให้ลำไส้ชินกับการเก็บของเสียและทำงานช้าลงครับ
ส่วนที่ 4 พฤติกรรมที่ทำให้ระบบขับถ่ายพัง รีบออกจากบ้านโดยไม่เข้าห้องน้ำตอนเช้า กินอาหารแปรรูปและขาดไฟเบอร์ ดื่มกาแฟแทนน้ำ ใช้ยาระบายบ่อยเกินไป เครียดสะสม เมื่อไหร่ที่ลำไส้เริ่มขี้เกียจ ร่างกายจะบอกด้วยอาการเช่น ท้องอืด อึดอัด ปวดหัว หรืออารมณ์ไม่ดีโดยไม่รู้สาเหตุ ส่วนที่ 5 ตัวช่วยธรรมชาติสำหรับคนขับถ่ายยาก ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นตอนเช้า ดื่มน้ำผสมเมล็ดเจียหรือแฟลกซีดก่อนนอน กินโยเกิร์ตหรือกิมจิวันละเล็กน้อย เพิ่มพรีไบโอติก เช่น กล้วยหอม หัวหอม หรือข้าวโอ๊ต สิ่งเหล่านี้ช่วยให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้แข็งแรง และกระตุ้นการขับถ่ายแบบอ่อนโยนครับ สุดท้าย สุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ที่สะอาด และระบบขับถ่ายที่สม่ำเสมอ อย่ารอให้ท้องผูกจนต้องพึ่งยา เริ่มฝึกง่ายๆ แค่ตื่นเช้า ดื่มน้ำอุ่น และเข้าห้องน้ำเวลาเดิมทุกวัน เพียงเท่านี้ร่างกายคุณก็จะรู้สึกเบาสบายและสดชื่นขึ้นทุกเช้า